Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story วันนี้ช่องของเราจะพาทุกคนมาส่องคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังจากที่เขาได้ชมคลิปวิดีโอร้านรถเข็นขายยำมาม่าริมทางของไทยเรา ว่าเขาจะมีความรู้สึกหรือความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง และก่อนที่เราจะมาฟังคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม เราไปชมคลิปวิดีโอตัวอย่างคร่าวๆกันก่อนเลยจ้า และนี่ก็คือร้านรถเข็นขายยำมาม่าริมทางของไทยเรา ก็จะมีมาม่าหลากหลายให้ได้เลือกสรรกันเลย และก็ยังมีท็อปปิ้งเครื่องยำอีกเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นฮอทดอก ไส้กรอก ปูอัด หรือเห็ดเข็มทอง หรือแม้แต่ผักอีกเยอะแยะมากมายให้เราได้เลือกใส่กันตามสบายเลย โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะกับคลิปร้านขายยำมาม่าริมทางของประเทศไทยนะคะสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนามท่านแรกเขาได้กล่าวไว้ว่า นี่เป็นอาหารจานแรกที่ฉันกินเมื่อฉันมาถึงประเทศไทยครั้งแรก ต่อมาคอมเมนต์ท่านที่ 2 กล่าวว่า เคยกิน1ครั้งที่ BTS สะพานสูงอร่อยมาก 1 ชาม 50 บาท คอมเมนต์ท่านที่ 3 กล่าวว่าเคยกิน1ครั้งอร่อยมากเลย คิดถึงเมืองไทยด้วย คอมเมนต์ท่านที่ 4 กล่าวว่าเคยไปประเทศไทยหลายครั้งแล้ว แต่ยังไม่มีโอกาสได้กินเลย ต่อมาคอมเมนต์ท่านที่ 5 กล่าวว่า ฉันก็เคยไปประเทศไทย แต่รู้สึกว่าอาหารที่นี่รสชาติเปรี้ยวๆเผ็ดๆบ้างไม่อร่อยเหมือนของเวียดนาม ต่อมาคอมเมนต์ท่านที่ 6 กล่าวว่าชอบกินอาหารไทยมันอร่อยยอดเยี่ยมไปเลย คอมเมนต์ท่านที่ 7 กล่าวว่า ฉันประทับใจในความเปรี้ยวๆและเผ็ดมาก ต่อมาคอมเมนต์ท่านที่ 8 กล่าวว่ามาม่าห่อสีแดงมันเผ็ดมาก ต่อมาคอมเมนต์ท่านที่ 9 กล่าวว่ามันอร่อยมาก ต่อมาคอมเมนต์ท่านที่ 10 กล่าวว่าเห็นแล้วอยากจะไปเมืองไทยมากเลย คอมเมนต์ท่านที่ 11 กล่าวว่าแบบนี้เจ๋ง แต่ทำไมตอนฉันไปฉันไม่เห็นแบบนี้นะ ต่อมาคอมเมนต์ท่านที่ 12 กล่าวว่าฉันคิดถึงอาหารเมืองไทยมาก ต่อมาคอมเมนต์ท่านที่ 13 กล่าวว่าเห็นแล้วน้ำลายไหลเลย ต่อมาคอมเมนต์ท่านที่ 14 กล่าวว่ารสชาติเปรี้ยวมากๆ เผ็ดมากๆด้วย คอมเมนต์ต่อมาท่านที่ 15 กล่าวว่า โอ้พระเจ้าทำไมฉันไม่เคยเห็นรถคันนี้มาก่อนเลย และคอมเมนต์ของท่านสุดท้ายกล่าวว่า มันอร่อยอย่างไม่น่าเหลือเชื่อเลย เป็นอย่างไรกันบ้างกับคลิปส่องคอมเมนท์ชาวเวียดนาม ว่าคิดเห็นอย่างไรกับร้านขายยำมาม่าริมทางของประเทศไทย และหากมีความผิดพลาดในการแปลก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หรืออยากให้ช่องของเราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีก ก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปนี้เลย หากคุณชอบวิดีโอชุดนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หากไม่อยากพลาดคลิปดีๆมีสาระแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตาม สวัสดีค่ะ